สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันนะครับวันนี้ผมพา FC พาทุกคนนะครับมาชมของแปลกจะของแปลกยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นรถกระบะ รุ่นอะไรอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรายละเอียดของตกแต่งนะครับระบบเบรกเป็นยังไงต่อที่อู่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถกันเลยสวัสดีครับพี่ปั๊กครับ
Okay.
สวัสดี FC ครับ
ก็คือคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับพี่ปั๊ก
เป็น Toyota Hilux CHAMP ครับผม ตัวใหม่
เป็น
Okay.
Hilux CHAMP ก็คือตัวล่าสุดเลย
ตัวล่าสุดเลยครับ
2024
ครับผม
เพิ่งออกมาใหม่ๆ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เราได้มาเป็นแบบไหนพี่
เป็นหัวกระสือครับที่ยังไม่มีพื้นไม่มีกระบะพวกนี้ครับ
อ๋อ
เราสั่งเป็นหัวกระสือเพื่อที่เราจะมาต่อเป็นหัวลากโดยเฉพาะครับผม
ครับ ครับแล้วทีเนี้ยแคสซีเนี่ยที่ได้มาเลยเป็นของเดิมของศูนย์เลยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ระบบหางของเราเดี๋ยวพา FC เดินตามมาพา FC พาทุกคนมาดูระบบตัวลูกนะครับระบบตัวลูกเนี่ยผมจะเริ่มจาก ด้านหน้าก่อน
ครับ
แล้วกันเขาเรียกหน้าวัวเนาะ
ครับ
ภาษาไอ้
ภาษา
ศัพท์รถบรรทุกเขาเรียกหน้าวัว
ใช่ครับ ครับ
ก็คือหน้าวัวเนี่ยของพี่ใช้เป็นของรถบรรทุกโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นของ10 ล้อเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม ลากได้20-30 ตันเลยครับผม
โอ้ได้ถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราก็ไปทดสอบมาเรียบร้อย
ครับผม
ซึ่งน้ำหนักที่เราทดสอบอยู่ประมาณกี่ตัน
ตอนนี้หางลากอยู่ 1.5 ตัน ไม้ 2 ตั้งอยู่ประมาณเกือบ 5 ตัน ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 6 ตัน 5
โอ้โห
เฉพาะตัวหางกับตัวที่
หนักเหมือนกันเนาะ
น้ำหนักบรรทุก
หนัก
ไม่รวมตัวรถ
เหมือนกัน
ตัวรถตัน
นะครับ
9 ครับ
นี่ก็คือเป็นคันเดียวคันแรกในประเทศไทยเรานะครับซึ่งก็เป็นแนวคิดอีกแนวหนึ่งนะครับสำหรับ
งานลากของเบา
เบา ของเบา
และใช้พื้นที่ขนาดที่ใหญ่อย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าอันนี้มันสามารถต่อได้ถึงยาว 8 เมตร กว้าง2เมตร50 ก็จริงๆแล้วช่วงล่างเนี่ยคือผมยังไม่เคยใช้รถแนว Toyota หรอกแต่ว่าคือผมดูทรงมันก่อนว่ามันสไตล์เหมือนอเมริกาคือทรงหัวรถมันได้
สไตล์ยุโรปเนาะ
ใช่ครับสไตล์คือมันได้อะคือถ้าเกิดเรามาต่ออย่างที่คิดไว้คือมาต่อหางลากมันก็จะเป็นทรงที่แบบไม่เหมือนรถกระบะธรรมดา
เดี๋ยวว่ารายละเอียดหางลากนะครับใช้เหล็กอะไรนะครับในการต่อหลายคนก็สงสัยว่ามันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับเรื่องการจดทะเบียนยังไงเดี๋ยวเราจะสอบถามพี่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาเริ่มส่วนของตัวแม่เลยก็คือตัวแม่ตัวเนี้ยอันนี้เป็นแนวคิดของพี่ปักเลยใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับผมงานคิดขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นมาครับครับผม
งานสร้างเลย
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกเป็นสแตนเลสหรือว่ามีเนียม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สแตนเลสอย่างเดียว
เป็น จริงๆแล้วโครงสร้างเป็นเหล็กที่มีขนาดหนา เพื่อที่จะให้มันเวลามันเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามันเกิดการแบบเวลาเราไปถอยคอมันพับมันหักองศาเกินไปมันไปดันอย่างเงี้ยเราเลยต้องใช้เป็นเหล็ก
ก็คือป้องกันหัวเก๋งไว้
ใช่ป้องกันหัวเก๋งครับผมแล้วก็ใช้วิธีการเอาสแตนเลสมาหุ้มอีกทีนึงครับ
ระบบของระบบไฟ
ระบบไฟก็ใช้เป็นตัวเดียวกันกับของรถพ่วงใหญ่เลย
โอ้โหเป็นแบบสายสปริงยืดอย่างนี้เลย
ครับผม ใช่ใช่ครับเวลาเลี้ยวหักศอกเวลาเลี้ยวมันก็จะได้ไม่ติดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับโอ้โหสุดยอดเลยแนวคิดนะครับก็คือเป็นเจ้าแรกๆเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับแต่ก็ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยเพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์มันอยู่ขั้นตอนการทดลองอยู่ว่ามันจะเสถียรขนาดไหนเราถึงจะทำการเก็บพวกรายละเอียดอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม
ปกติ ครับ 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 แล้วตัวเนี้ยมันสามารถขึ้นทะเบียนได้ไหมพี่
ตัวนี้จดเป็นทะเบียนปกติครับเป็นรถกระบะส่วนบุคคลปกติครับเราจะจดแยกคันรถกระบะก็ต่างหากส่วนหางก็ต่างหากจดแยกกันครับผมไม่ได้รวมกัน
อ๋อ อ๋อ นะครับท่านผู้ชมก็มันจดได้นะครับแต่ว่าต้องจดแยกก็คือเป็น2เล่ม
ครับ
2เล่มก็คือตัวแม่เป็น รถกระบะทั่วไปนะครับส่วนตัวลูกก็จะเป็นหางเทรลเลอร์ทั่วไปนะครับก็เหมือนรถบรรทุก10ล้อบรรทุก6ล้อนะครับที่แม่ลูกเนาะมันจะจดแม่1เล่มลูก1เล่มถือว่าแนวคิดพี่สุดยอดจริง
ครับแต่คือเรื่องทะเบียนนะครับยังไม่การันตี
นะครับ
100% แต่ว่าทำตามขนส่งกำหนดครับผมมีกำหนดมาให้เราก็ทำตามเขาทุกอย่าง
ครับผม
แต่คือตอนนี้เขาก็เรียกเข้าไปตรวจแล้วเรียกที่เข้าไปตรวจเพื่อที่จะจดทะเบียน
อ๋อ
ตอนนี้ครับก็เลยต้องทำระบบเบรกคือเขาจะตรวจเรื่องน้ำหนักแล้วก็ระบบเบรกก่อน
อ๋อระบบเบรกทั้ง
ใช่ครับตัวหางใช่ครับผม
4 ล้อ ตัวหางของคานด้านหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไอเนี่ยถังเนี่ยคือถังอะไรพี่
ถังลมครับ
อ๋อเป็นถัง test ใช่ไหม
ถังลมใช่ถัง test ถังชั่วคราวใช่ครับ
หรือว่าเป็นถัง ชั่วคราวอ๋อ
ใช่ครับถัง test ว่าระบบเบรกมันจะว่ามันเสถียรขนาดไหนมันจะอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เราก็เลยติดตั้งตรงนี้ไว้ก่อนแต่จริงโปรเจกต์เราก็คือจะติดตั้งไว้ตรงนี้
ครับ
ในช่องนี้ครับ
อ๋อแล้วมันเป็นถังลมของรถบรรทุก6ล้อนะ
ใช่ครับ
ผมมองดูแล้วทีเนี้ย
ใช่ครับ
เราจะใช้ปั๊มอะไร
ปั๊มไฟฟ้าครับ
ปั๊มไฟฟ้าเพื่อปั่นลมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะท่านผู้ชมนะผมต้องบอกเลยว่า Toyota CHAMP คันนี้คือสุดแล้วนะครับที่ พี่ปั๊กเขาคิดค้นขึ้นมาก็คือแนวการตกแต่งสาลี่หรือว่าตัวลูกนะครับเขาจะเน้นแบบสไตล์ของรถบรรทุกเลยแหละแต่ที่ผมเห็นนะกำลังเป็นไวรัลเลยคือคันนี้
ครับ
ที่ว่าไปจอดที่ปั๊มน้ำมัน
ครับ
อันนี้บรรทุกแมคโครใหญ่จริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับไม่จริง
อ๋อก็ มันเป็นยังไงพี่ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อย
คือวันนั้นเป็นเพียงแค่ว่า เราไปทดลองรถไปทดลองวิ่งรถแล้วบังเอิญ
ไปวิ่งรถเปล่า
ใช่ไปวิ่งรถเปล่าไปทดลองรถ
อ๋อ
แล้วบังเอิญไปเข้าปั๊มน้ำมัน คือก็เลยไปเห็นรถที่เขาเป็น
หัวลาก
หัวลาก
เขาจอดเบี่ยงอยู่แล้ว
ใช่ครับ เขาจอดอยู่แล้วทีเนี้ย
อ๋อ
เราก็เลยอาศัยว่าเราคือประมาณว่าจะไปถ่ายแค่วิดีโอไปเทียบว่าขนาดของรถใหญ่กับรถเล็กเนี่ยมันจะขนาดแตกต่างกันขนาดไหนแต่นั้นเองไม่ได้ตั้งใจจะไปถ่ายรูปประมาณว่ามาเปรียบเทียบเฉยๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปถ่ายรูปเอามุมตรงนั้นนะฮะแต่เผอิญว่าพอเดินไปเดินมาบังเอิญไปเจอมุมนั้นพอดีก็เลยได้ถ่ายมา
ครับ อ๋อก็เลยได้ถ่ายก็เลยกลายเป็น
นิดนึง ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่โด่งดังเลยในโลกโซเชียลนะครับภายในค่ำคืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ติดไวรัลเลยนะครับ คนไลค์ประมาณหลักแสนน่ะแล้วก็แชร์กันโอ้โห
ไม่ได้หลอกไม่ได้ตัดต่อรูปแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ได้เอารถไม่ได้เข็นแมคโครแต่อย่างใดเพราะว่ามันยังไงความเป็นจริงมันเข็นไม่ได้เพราะว่าแมคโครคันนั้น20กว่าตันครับ
เยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาเพลาท้ายดีกว่า
ครับ
นะครับ เรามาพูดเรื่องเพลาท้ายดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ตากล้องก็ร้อนคนสัมภาษณ์ก็ร้อนพี่ปักก็ร้อนนะในส่วนของเพลาเห็นบอกว่าพี่ปักเคยลองผิดลองถูกมาที่เคยเล่าให้ผมฟังว่า
ครับ ครับผม ครับ
มันเป็นยังไงพี่ถือว่าลองผิดลองถูกก็คือ
ครับ
แรกๆเราใช้เพลาอะไร
แรกๆเลยคือพวกนี้มันจะมีเกณฑ์ของเรื่องน้ำหนักในการบรรทุกอยู่แล้วชุดเพลาของเขาคือการเขาคนขายเพลาอ่ะเขาก็จะกำหนดมาเลยว่าเราจะต้องเข็นกี่ตัน
ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยครับผมจะเป็นเพลากระทะ6รูเพลาอีโซเขาเรียกเพลาอีโซครับ6รูกระทะ6รูหรือจะเป็นเพลาลอยเพลา L อย่างเงี้ยครับผมมันก็จะอีกแบบหนึ่ง อย่างเงี้ยเขาจะเรียกเพลา L ครับผมที่เป็นเพลาลอย
ตัวนี้เป็นเพลาเอลเพลาลอย
ครับ
โอ้เป็นคล้ายๆใส่แบบคล้ายๆหกล้อเล็กเลย
ครับ ใช่ครับผม
นะครับ จริงๆนะครับก็คือแนวการตกแต่งนะครับซุ้มล้อก็จะเป็นสแตนเลส
ครับ ครับ สเลด ครับ
นะครับ อันนี้ก็กำลังบรรทุกของอยู่พอดี
ครับคือไปทดลองมาครับผม
ไปทดลองมาครับผมเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ ไปทดลองเรื่องระบบเบรก
แต่ที่เห็นได้ก็คือผ่านนะ
ผ่านครับ
เราจะต่อยอดไปอีกได้ไหมเราจะเสริมเขาเรียกอะไรเสริมแผงข้างหรือเปล่า หรือว่าเราจะเป็นหางลากพื้นเรียบอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ครับผมจริงๆคือตั้งใจครั้งแรกจะทำแผงข้างด้วยแต่ทีนี้เรามาห่วงเรื่องน้ำหนักมันจะเกิน
อ๋อมันจะเกินของมาตรฐานของขนส่งเขา
ก็เลยใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋
ครับเพราะการจดทะเบียนของหางลากสาลี่ป้ายสีส้มเขาไม่ให้เกิน 1,600 กิโลกรัม
ออันนี้คือ มันต้องจดเป็นป้ายเหลืองหรือป้ายส้ม
ป้ายส้ม ครับผมป้ายส้มรย10
อ๋อป้ายส้ม
16ครับ
อ๋อ
ครับผมตามหลักการแล้วครับผม
นี่นะครับที่ใครสงสัยนะครับรูปที่เป็นกระแสใน
ครับ
Facebook ว่าทำจดทะเบียนได้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ปักเล่าให้ฟังก็คลิปผมเลยนะครับอ่ะระบบเบรกตัวนี้เป็นระบบของระบบไฟฟ้าเนาะ
ครับ ครับ เป็นเบรก
ที่
electric ไฟฟ้าครับ
คานหลังเนี่ยสองคานเนี่ยเราใช้ระบบของเพาโบกี้เหมือน10 ล้อไหมหรือว่ามันโยกได้ไหมหรือว่ามัน
เพลาตัวนี้มันเป็นเพลาเป็นแหนบอิสระมันโยกได้
เหมือน อ๋อเหมือนเพาโบกี้
ครับผม ครับผม
นะครับตัวนี้
ครับผมไม่ใช่แหนบแยกคือเป็นแหนบรวมหมายความว่ามันช่วยประคองช่วยกันครับใช่ขยับได้ครับครับผม
ขยับได้ อ๋อถ้าเกิดแบบล้อหนึ่งมัน ยกขึ้นเหนือดินมันก็ยังเหลืออีกคู่หนึ่งโอ้
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ผมบอกได้เลยนะครับเยี่ยมจริงนะครับไอเดียคือสุดๆเลยเดี๋ยวผมให้ชมช่วงล่างแล้วกันช่วงล่างนะครับเราใช้เป็นเหล็กเหล็กอะไรพี่
เหล็กคัสซีนี่ใช้เป็นเหล็กไวแฟงหน้า6x3
โอ้ใช้ใหญ่เหมือนกันนะพี่เคยชั่งของน้ำหนักตัวลูกไหม
ครับผม ได้ 1,500 กิโลกรัมครับตอนนี้
อ๋อก็คือได้
ครับผม
ตัน5
ครับผมตัน5ตีไปตัน5ครับ
ตัวแม่ก็จะเบาลงหน่อยเนาะเพราะว่ามันไม่มีกระบะแล้ว
ครับ ใช่ครับตัวแม่นี่ตัวรถตัวแม่นี่ตกที่ตัน9
ตกที่ตัน9ก็รวมอยู่ประมาณเกือบ4
ครับ ใช่ครับ
ตัน
ครับผม
ประมาณ3.9 3.9น้ำหนักบรรทุกรวม
ครับผม ประมาณ3 ตัน 4
4เนาะ
ครับผมประมาณ3 ตัน 4
แล้วถ้าเกิดFC ท่านผู้ชมเขาอยากทราบว่าถ้าเราต่ออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยบรรทุกน้ำหนักรวมทั้งตัวรถทั้ง น้ำหนักบรรทุกของเนี่ยเขาจะให้ได้เท่าไหร่สูงสุด
ผมแนะนำว่าไม่ควรจะเกิน6 ตัน 5เอาแบบพอดีวิ่งสบายครับปลอดภัยระยะของเบรกแล้วก็ระยะของกำลังของรถครับผมถ้าหนักกว่านี้มันก็จะไปแพ้เรื่องรถรถมันจะลากไม่ไหว
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่พี่
ครับผมเพราะว่า เครื่อง2004ครับ
2,400อ๋อ
ใช่ครับผม
ยังไม่ถึง 2,500 เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่า 2,400 นะครับลากมาวันนี้
ครับ
อินเสิร์ตนะครับ ลากมาวันนี้เลยก็คือว่าสูตรนะไปลุยโคลนมาด้วยเมื่อกี้ถอยลงโคลนขึ้นโคลนโอ้โหแบบแรง
ครับ ครับ
แรงจริงๆครับท่านผู้ชม
แต่จริงๆแล้วถามว่ามันบรรทุกมากกว่านี้ได้ไหมมันบรรทุกได้แต่ว่าคนใช้งานเองต้องระวั
ระวัง
งเรื่องความเร็วไม่ให้เร็วมากวิ่งช้าๆอย่างเงี้ยก็อาจจะได้อย่างเงี้ยครับผม
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าเกิดในกรณีอย่างรถกระบะมันวิ่งได้เร็วเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณว่าบนท้องถนนอ่ะมันวิ่งได้เร็ว
ครับ ครับ
เร็วแบบ90เป็น100อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ควรจะบรรทุกหนักมาก
พี่เคยเล่นรถบรรทุกใหญ่มาก่อนไหม
เคยเล่นครับผมก็มีรถบรรทุกอยู่แล้วครับผม
อ๋อ เคยเล่นรถบรรทุกใหญ่นะครับผมว่าอยู่สงสัยว่าทำไมเราทำขึ้นมาเองแล้วทำไมมันทรงเหมือนรูปลักษณะของ
ครับ ครับ
พวกหางพื้นเรียบหางโลเบตของรถ10 ล้อทั่วไปเลยเหมือนกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือพี่ต่อเอง
ครับ
ที่บ้าน
ใช่ครับ
ใช้เวลาว่างต่อ
ผม
แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะได้แบบนี้
ครับ
ลูกค้ามี Toyota CHAMP อยู่แล้ว
ครับ
ลูกค้าอยากได้แบบนี้ลูกค้าสามารถสั่งพี่ต่อได้ไหม
ได้ครับผม
รับทำเหมือนกัน
รับทำเหมือนกันครับ
แล้วตอนนี้ก็มีออเดอร์หรือยัง
มีแล้วครับ
โอ้มีออเดอร์แล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องรอตัวแม่แบบได้ทะเบียนมาก่อน
ครับผม ใช่ครับผมครับตอนนี้คือจะเอาเข้าไปตรวจที่ขนส่ง
ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์กับหลายๆอาชีพนะแล้วระบบการถอดลูกเนี่ยเหมือนกันกับรถ10
ครับ
ล้อเลยใช่ไหม
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
อ๋อก็คือถอยเข้าปุ๊บล็อกอัตโนมัติ
เหมือนกันเลย ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ดึง จานหน้าวัวออก
ใช่ครับ
เวลาถอด
ใช่ครับ
อ๋อระบบค้ำตัวแม่ก็
ครับ
หมุนเอา
ใช่ครับ
โอ้โหสุดมากจริงๆนะครับ
เหมือนกัน ทำเป็นแนวเทรลเลอร์ใหญ่เลยระบบอะไรตัวไหนที่เราใช้ตัวแม่ใหญ่ได้แล้วก็ใช้จับมาใส่ครับผม
มาใส่ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ผมพา FC พาทุกคนนะครับมาชมเป็นรถกระบะหัวลากนะครับก็คือเป็นยี่ห้อของ Toyota CHAMP นะครับซึ่งเป็นรถ ใหม่ๆเลยที่เขานิยมกันเอาไปทำดัมบ้างเอาไปต่อเขาเรียกอะไรรถบรรทุกหนักอะเนาะ
ใช่ครับรถแนวกระบะเปิด3ด้านพวกนี้ครับมันไม่
ก็เป็นรถร้านกาแฟด้วยที่เห็นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับมันง่ายตรงที่ว่ามันไม่มีซุ้มล้อ
แต่แบบเนี้ย
พวกนี้ครับมันไม่มีซุ้มล้อมันก็ไปทำอเนกประสงค์ได้ง่ายอย่างเงี้ยไม่ติดซุ้มล้อ
ครับ
ครับ
แต่อันนี้ก็คือเป็นคันแรกนะครับแต่ผมมารีวิวน่าจะเป็นคนที่เท่าไหร่น่าจะเป็นคนที่2ที่3แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็คือรายละเอียดนะครับการเก็บงานทุกอย่างของพี่แกนะครับรอยเชื่อมผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมบั้นท้ายเขาหน่อยครับไฟท้ายผมอยาก
ครับ
รู้เลยนี่แหละครับคนที่เคยเล่นรถบรรทุกนะครับจะรู้ว่าไฟท้ายเนี่ยแนวไหน
ครับ
นะครับที่มันสวยนะครับตัวแม่เนี่ยจะเป็นสไตล์ของยุโรปเลยส่วนข้างหลังก็จะเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นอันนี้มันใช้ไฟ 12 โวลต์
12 โวลต์ครับตัวระบบไฟเนี่ยผมทำคือเป็นแนว
อ๋อ
12 กับ 24 ใช้ด้วยกันได้ ถ้าเกิดเป็นกรณีหัวรถเป็น 24 อย่างพวกกรณีพวกเป็นรถสี่ล้อกลางที่เป็นไฟ
ครับผม
24 โวลต์ก็สามารถเสียบปลั๊กเข้ากันได้เพราะว่าระบบไฟได้ทั้ง
ครับ
24 ได้ทั้ง 12 ครับ
อันนี้คือหูลากตัวนี้เราเสริมขึ้นมา
ถูกต้องครับ เอาไว้ลากเล่นทำคอนเทนต์เล่นเฉยๆครับลากคันนู้นนะครับต่อกันอีกพ่วงหนึ่ง
อ๋อ อ๋อมีสาลี่อีกพวงหนึ่ง
ครับ ใช่ครับแต่ความเป็นจริงแล้วไปลากบนท้องถนนไม่ได้ไปลากบนท้องถนนไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาจะด่าเอา
อ๋อ ครับผม
ครับ
อ่ะ
ครับ
โอเคครับก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ปั๊ก
ครับ
มากๆนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ เจ้า Toyota CHAMP หัวลากคันนี้ก็ใครที่อยากได้นะครับอยากได้ตัวลูกหรือว่าเป็นหางโลเบตใช่ไหมโลเบตทำไหมพี่
ทำครับ
ขึ้นแมคโคร
ครับ
คูปต้ายู55 5ตัน 5
ใช่ครับ ทำทุกหางว่าแต่ขอไม่ให้เกิน
อ๋อ
1,600 กิโลกรัม
โอ้โห
ครับผมเพื่อที่เราจะได้ต่อทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ยอดมากนะครับนี่เลยครับใครที่กำลังมองหานะครับเทรลเลอร์หรือว่ามีรถกระบะอยู่แล้วนะครับมาสั่งต่อได้นะครับที่บ้านพี่ปั๊กเลยอันนี้ก็คือพี่ปั๊กทำเองนะครับลงมือทำเองนะครับคือแนวคิดทุกอย่างแกมีหลายหลายหางมากก็คือจะเป็นหางซารี่แล้วก็ที่ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นหางโลเบตนะครับเดี๋ยวรอติดตาม
คือต้องบอกว่าจริงๆคันนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังไม่ 100%
ยังไม่ 100% ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังไม่ได้ผ่านการทดสอบอะไรมากมายครับคือต้องรอให้ได้ทะเบียนก่อนแล้วก็
แต่วันนี้เราก็ทดสอบระบบเบรกไปแล้ว
ใช่ครับให้รอให้ได้ทะเบียนก่อนแล้วครบสมบูรณ์ปุ๊บผมถึงจะเอาไปขนของที่เตรียมที่จะส่งให้ลูกค้า เพื่อที่จะได้ใช้งานจริง
อ๋อ
1,000 กิโล 2,000 กิโล 3,000 กิโลก็แล้วแต่ถาเกิดมันเสถียร
ครั้บ
100% เมื่อไหร่เมื่อนั้นผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีรอให้ใช้งานจริงก่อนให้ได้ขนของมาส่งลูกค้าไปวิ่งในเมืองใหญ่ๆ
ครับ
ไปใช้ถนนร่วมกับรถคันอื่นว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้
ครับ
คือต้องให้ 100% แล้วก็ให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ให้ระบบมันปลอดภัยอย่างเงี้ย
อ่ะ ถ้าเราพูดมาถึงขนาดนี้แล้วผมจะถามอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดมันเป็นรถกระบะลากจูงใช่ไหม
ครับ
มันถูกต้องทุกอย่างหมดแล้ว
ครับ
แล้วคนขับต้องมีใบขับขี่ประเภทไหน
จริงๆแล้วตามพรบขนส่งครับที่เขากำหนดของเรื่องรถ
รถลาก
รย 16รถลากจูงพวกนี้เขาคือรถตัวลากใช้ใบขับขี่ประเภทไหนก็คือให้ใช้ใบขับขี่ใบนั้นได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องทำประเภทรถพ่วงใหญ่อย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเป็นแนวลากจูงสาลี่รย16
อ๋อ ผมเข้าใจว่านะครับทุกคนผมเข้าใจว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามีรถคันนี้เราจะวิ่งงานส่งงานไกลๆเนาะใบขับขี่ประเภทไหนต้องใช้ส่วนบุคคลไหมหรือว่าต้องใช้บ2ไหมหรือว่าต้องใช้ท2หรือเปล่าน่าจะได้รู้ข้อมูลคร่าวๆนะครับอาจจะยังไม่ 100% เท่าไหร่นะครับแต่ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดมันออกมาแล้วมันใช้งานได้จริงแล้วมันไปได้แบบเผื่อเขาออกกฎมาใหม่
ครับ ครับก็ไม่แน่ครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับครับผม
ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าหนึ่งถ้าใช้รถกระบะบรรทุกของระดับ4 ตัน 5 ตัน 6 ตันกับระยะทางไกลๆเนี่ยคุ้มแน่นอนเนาะ
ครับ
มันก็จะแตกต่างกันกับรถใหญ่หน่อยเพราะว่าทุกวันนี้น้ำมันก็แพง
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายเยอะ
เพราะฉะนั้นจริงรถคันนี้มันโจทย์มันเยอะโจทย์มันเยอะแล้วมันก็เลยต้องมาตอบโจทย์ให้เยอะหน่อยอย่างเงี้ย
อันนี้เราทำครั้งเดียวเสร็จเลยไหมหรือว่าเราต้อง ลองผิดลองถูกมาก่อน
ลองทดลองไม่มีการผ่านการทดลองเรื่อยๆครับจนมัน
อ๋อทำเสร็จแล้วก็ไปเทส
ใช่ครับทดลองไป test ไปอะไรก่อนแล้วก็ถึงขยับทีละขั้นตอน
อ๋อ อันนี้ผมขออนุญาตสอบถามนะครับพี่บัตร
ครับผม ครับ
ที่บ้านเราทำธุรกิจอะไรครับ
โรงศพครับโรงศพโรงเย็นเป็นโรงงานผลิตโรงศพแล้วก็โรงเย็น
อ๋อ อ๋อ
ครับผมจัดส่งทั่วประเทศไทยอยู่แล้วครับ
อ๋อก็คือ
ใช่ครับ
คันนี้เอามาเพื่อใช้งานตัวนี้เลย
ใช่ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากได้หางโลเบตหางพื้นเรียบแม้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงประมาณอันนี้มันกี่เมตรอะ
ยาว8เมตรครับกว้าง 2เมตร21ครับ
ยาว อ๋อถ้าใครอยากได้
ครับผม
สั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้นะครับก็ลองโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
0982358572
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับต้องขอขอบคุณพี่ปักมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาถ่ายที่หน้าบ้านเลย
ครับ ครับ
นะครับถึงแม้จะเป็นวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนเนาะแต่ก็ไม่ได้พักผ่อนก็
ครับ ครับ
มาทำงานให้น้องชาย
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับพี่ปักครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับครับ สวัสดีครับ